มาแล้วจ้ะ
โอ้ จะต่อย โอ้โหเจ๊ผมกินได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยไม่เหลือ
โอ้โหเจ๊
ไม่เหลือ
โอ้โหเจ๊
เฮ้ยก็จ้ามสักขนาดนี้รู้ว่า เจ๊ขี้ตกใจอยู่แล้วเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ก็
ทำไงดีเนี่ย
มันจามอะเจ๊ผมคัดจมูก
เฮ้ยทำไงดีเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวทำให้ใหม่ก็ได้โอ้ย
เอาเจ๊ช่วยเอา เจ๊ทำอย่างนั้นเจ๊
ขี้ตกใจอะไรนักหนาเนี่ยเดี๋ยวทำให้ใหม่ไป
เดี๋ยวผมลองกินจานใหม่ก็ได้อะเจ๊
โอ้ย อะไรเนี่ย
โอ้ย แม่
ว่าไง
ไม่ขายแล้วได้ไหมอ่ะ แม่ขายอีกแล้วอ่ะเนี่ยแม่ดูดีแล้วถ้าแม่บ้าจี้เนี่ยแล้วแม่ตกใจแล้วแม่หัวใจไวแม่จะทำยังไงอ่ะ
โอ๊ยไม่ขายแล้วจะเอาอะไรกินล่ะเนี่ยฮะ
ก็เดี๋ยวหนูก็ไปหางานเสริมเอาอ่ะแม่แบบเนี้ยไม่เอาหรอกนะแม่
นี่
โอ้ย
ทำมาหากินมีแม่ขยันนะไม่รู้จักดี
ไม่เอาอ่ะไม่อยากให้แม่ทำแล้วอ่ะ
โอ๊ยฉันแค่ขี้ตกใจฉันไม่ได้เป็นโรคอะไรที่มันต้องนอนติดเตียงอะไรซะหน่อย ขายได้ไป คนจะค้าขาย
โอ้ยอะไรของแม่เนี่ยแม่ก็พูดไม่ฟังอ่ะ
จะพูดไม่ฟังอะไรเรา
เจ๊
มา ตกใจหมดเลย เล่นอะไรพี่เลนเนี่ย
อุ้ย ไม่ก็แกล้งเล่นแหม อาเจ๊
โอ๊ยไม่ต้องไปกูกินมาแล้วเนี่ยตายแล้ว
โอ้โหเจ๊เมื่อกี้เจ๊มีแบบท่าตีนถีบด้วยอะโคตรเท่
ไม่ต้องกงไม่ต้องกินมันแล้วเนี่ยคุณลูกค้า
จริงๆอ่ะ ผมว่าเจนี่เอกลักษณ์นะ ถ้าตกใจเมื่อกี้แบบ ตีนถีบตีนซอยมาหมดเลยอ่ะ
มันเป็นโรคประจำตัว
อ๋อ
ตกใจไม่ได้โอ้อีแป้นจะแตกทุกทีเลย
เอาหน้ามา หิวละ เอ้า
จะทำให้ตกใจไหมเนี่ย
ไม่แล้ว
เดี๋ยวเติมหมูให้หน่อยนะ
อ๋อไม่เป็นไรแล้ว
เอาหมูแดงไปชิ้น
อ๋อโอเค ขอบคุณครับ
ขวัญให้ขวัญมา ดีนะ กระทงกระทะไม่ร่วงเลย โอ้ย
หอมนะเนี่ย อืม อร่อย อืม ถ่ายรีวิวลง TikTok ดีกว่า อืม นี่ทุกคนวันนี้ มากินข้าวผัด
ป้าตามรีวิวนี่หว่า เอาสักหน่อย ป้าครับผมป้า โอ้โทษครับป้าไม่ได้ตั้งใจครับ พอดีจะมาสั่งข้าวครับป้า
ไอ้โจกเองนี่นะทุกทีเลยนะ
โอ้มาสั่งข้าวเฉยๆป้าเอาเหมือนเดิมแล้วกันครับเอา ไข่เจียวแล้วกันป้า เอาเหมือนเดิมเลยป้า
ขนลุกขนพอง
โอ้ยป้าระวังไหมนะโอ้ยป้าระวังไหมสิโอ้ ผมนั่งดูตรงนี้ได้ไหมป้าผมนั่งดูนะผมนั่งดูได้ไหม โอ้ยป้าทำต่อที่มันจะไหม้แล้วป้าโอ้
ไอ้จุก ก็บอกแล้วไง เองจะกินดีๆเลยเองจะกินด้วยน้ำตา
กินดีๆครับ ป้าทำต่อเลยป้า เจ๊งั้นผมไปนั่งรอที่โต๊ะนะอย่าให้นานนะเจ๊นะ โอ้เจ๊คนคอมเมนต์ถึงเจ๊เยอะมากเลยโอ้อันนี้ top comment เขาบอกว่าเจ๊ข้าวก็ผัดปากก็กัดตีนก็ถีบมาเจ๊
ปากก็กัดตีนก็ถีบ
โอ้คอมเมนต์เป็นแสนเลยเนี่ย
ปากกัด ตีนถีบ ข้าวผัด ข้าวผัดปากกัดตีนถีบ คนดูแม่ตอนนี้เป็นล้านเลยเห็นไหม
โหแม่เขาเอาไปเมงฟันแล้วเนี่ยมันใช่หน้าเรื่องตลกตรงไหนอะแม่สุขภาพแม่อะ
แทนที่จะภูมิใจ
โหไม่เห็นภูมิใจเลยถ้าแม่หัวใจเต้นแล้วอยู่ดีๆแม่ก็ช็อกอะไรอย่างเงี้ยแม่จะเป็นยังไงอะ เราก็ไม่ได้มีเงินเก็บเยอะขนาดนั้นน่ะ และแม่ก็เกษียณแล้วแม่จะทำอาชีพเสริมทำไมอะ
นี่ แม่มีไอเดีย แม่จะทำร้าน ข้าวผัด ปากกัดตีนถีบโอเคไหม โอเคไหม
ก็หนูบอกว่าไม่อยากให้ทำแล้วแม่จะทำต่อทำไมอะ
โอ้ยแรงฉันยังมี กลัวอะไรเรา
เดี๋ยวถ้าเกิดว่ากระทะบินไปหน้าบ้านแล้วหนูจะไม่ให้แม่ทำอีกเลย
ไม่บินหรอกนะขายมากี่สิบปีแล้ว ดีไหมอะปากกัดตีนถีบดีไหมปากกัดเนี่ยกัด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 อย่างนั้นเดือเดือเดือ
อ้าวอย่างนี้เลยนะ
ไอ้ ล้อเล่น
เจ๊ ทำอะไรอ่ะ
อ้าว แหมนึกว่าใคร สวัสดีนี่เห็นร้านเจ๊ยัง
โอ้ยมีชื่อใหม่แล้
ปากกัดตีนทีบเป็นไง
ว
ร้านนี้สุดยอดเลยนะเจ๊โอ้โห
จ้า
เจ๊โอ้
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
เดี๋ยวผ่าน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 
ป้าคะ มีอะไรขายบ้างอะ
ข้าวผัดปากกัดตีนถีบ
ชอบอ่ะ
นี่นี่นี่จะเล่นอะไรกันน่ะ เกรงใจแม่ค้าหน่อยนะ
เกรงใจค่ะ เกรงใจเกรงใจค่ะ
แล้วถีบเลยเนี่ย
แหม สนุกสนานค่ะเจ๊
เอาข้าวผัดนะเจ๊เหมือนเดิมนะ
เจ๊ผัดดีๆแล้วนะระวังหมูนะ
จ้า มา
อามูตกตกตก
นี่นี่นี่
เฮ้ยเล่นใหญ่ด้วยว่ะเล่นใหญ่ด้วย เล่น
เจ๊
เขาเป็นอะไรอ่ะเป็นของจริงปะวะ
เอาเฮ้ย
เฮ้ย เจ๊ เจ๊
เฮ้ย เฮ้ย
เอาไงดีวะทำไงอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเอาไงเนี่ยอุ้ย
เราเรียกรถโรงพยาบาลไหมอะ
รถโรงพยาบาล
เฮ้ย
แม่
อะไรวะ
แม่ พวกพี่ทำอะไรกันน่ะ
ทำตามใน TikTok
พี่แกล้งแม่หนูเหรอ แล้วเนี่ยแม่หนูก็เป็นอะไรไปเนี่ย
แล้ว
พวกพี่รับผิดชอบไหวไหม
ก็เห็นใน TikTok เขาทำกันน่ะ
แล้วมันใช่เรื่องตลกเหรอแม่หนูเป็นอะไรไปเนี่ยถ้าแม่ตายเนี่ยพี่จะรับผิดชอบกันไหม
เอาแล้วใครจะรู้ว่าแม่น้องเป็นจริงๆอ่ะก็นึกว่าแกล้งเป็นเฉยๆอ่ะ
มันก็ไม่ควรทำอ่ะยังไงพี่ก็รับผิดชอบเลย
เอา เอาเจ๊เขาไปโรงพยาบาลก่อนไหมอ่ะต้องทำไงอ่ะ
ไม่กินแล้วไปดีกว่า
ปกติต้องทำไงอ่ะ
เดี๋ยวหนูไปเอายาก่อนนะพี่
เฮ้ยน้อง แม่น้องฟื้นแล้วอ่ะ
แม่ แม่
เจ๊เป็นไงบ้างครับ
หัวฉันเป็นไรเปล่าเนี่ย
ไม่เป็นไรแม่หัวแม่ไม่เป็นไร
แล้วไป
แม่ เอาจริงๆนะที่หลังอะแม่ทำแบบนี้อีกนะแม่หนูรู้นะว่าพอแม่บ้าจี้เวลาใครแกล้งแม่ก็จะตกใจอะมันตลกอะแม่แต่แบบบางทีมันก็เกินไปอะหนูไม่อยากให้แม่ทำแบบนี้อีกอะ หนูรู้ว่ามันเป็นเอกลักษณ์แต่หนูว่าเอกลักษณ์แม่ก็มีตั้งหลายอย่างหนูไม่อยากให้แม่เอาสุขภาพอะมาเป็นเรื่องตลกนะแม่
จริงๆมันเป็นเพราะพี่เองแหละ พี่แบบถ่ายแม่น้องลงอะ เราคนอื่นก็เลยแบบ มาแกล้งตามอะพี่ขอโทษด้วยนะ ขอโทษด้วยนะครับเจ๊
จ้ะ
ค่ะแต่ว่า พี่อย่าเอาไปทำแบบนี้อีกได้ไหมคะมันเป็นอันตรายจริงๆหนูไม่อยากให้แม่หนูเป็นอะไรไป
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้พี่ขอโทษขอโทษจริง
ถ่ายรูปเจ๊ทีเจ๊ปากกัดตีนถีบโดนลูกค้าแกล้งเป็นลมมา
โอ้ย
เอาไปโพสต์ลงให้หน่อยเพราะจะได้มาแกล้งเจ๊ไง แล้วก็อองตองก็มาช่วยแม่ขายนะ แม่จะได้เป็นแค่ลูกมือหนูก็เป็นคนทำแล้วกัน แล้วก็ใช้ชื่อนี่แหละปากกัดตีนถีบแล้วก็เขียนติดป้ายอีกทีนึงว่าขอร้องว่าอย่าแกล้งลูกอย่าแกล้งเจ๊เขาเจ๊เขาสุขภาพไม่ดีถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
อืมอย่างนั้นก็ได้แม่
ได้เดี๋ยว
เดี๋ยวหนูจะมาช่วยแม่นะ
ถ่ายเป็นรูปแล้วไปโพสต์ลงให้ที
โอเค หนึ่งสองสาม เดี๋ยวผมช่วยบอกคนอื่นให้นะ ยังไงขอโทษอีกครั้งนะครับ
จ้ะ
ไม่เป็นไร
พยุงแม่ไปหาหมอหน่อยไหม
โอ้ใช่แม่
มึนหัว
ยาแม่หมดยังเนี่ย
ยังไม่หมดไม่เป็นไรแต่ว่า ไปหาหมอกันไว้เผื่อแก้ดีกว่านะ
โอเค